สวัสดีครับ มาพบกับผม TheetusTeetus Outdoor เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ทำวิดีโอคลิปมานาน วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ เปลี่ยนถ่ายหนอนครับ จากกระปุกเชื้อเห็ดหนึ่งไปอีกเชื้อเห็ดหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับอย่างแรกสำหรับอุปกรณ์นะครับ นี่ผมจะเลือกใช้นี่ก็คือช้อนครับ แล้วก็มีกะละมังเล็กๆสำหรับใส่เชื้อเห็ดนะครับ ที่เราไม่ใช้ แล้วก็ที่สำคัญคือนี่กระปุกเห็ดอันเก่าของเราที่เราต้องการจะเปลี่ยน แล้วก็เป็นกระปุกเห็ดอันใหม่ที่เราเตรียมไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเริ่ม หาหนอนกันเลยครับ อ๋อ โอ้ยเนี่ยยากจริง อยากรู้จังเลยว่าหนอนนี้จะเป็นไงบ้าง โอ้โหอุ้ยแตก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  ใจเย็นก่อนครับ ผมไม่อยากบี้หนอนตาย ขยับไปขยับมา เชื้อเห็ดเริ่มอ่อนละ พอดีว่าข้างบนมันค่อนข้างจะแข็งนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่หนอนยังไม่ได้กิน แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนเพราะว่าหนอนกินหมดแล้ว มา โอ้โหออกมาเป็นก้อนเลย จะเจอหนอนไหมเนี่ย โอ้ เป็นก้อนเลยครับ มาผมลุ้นเลยเนี่ย ลงไปประมาณ2เดือนละ อันนี้ผมใช้ความถี่คือ2เดือนหนึ่ง 2เดือนผมจะเปลี่ยนทีหนึ่ง มา หนอนตัวน้อยอยู่ไหนเอ่ยมา อยากลุ้นจังว่ามันจะขนาดเท่าไหร่ โอ้ยังไม่เจอแฮะ สงสัยจะอยู่ก้นกระปุกชัวร์เลย มา ผมว่าหนอนจะตัวใหญ่นะ เหมือนจะเจอโพรง เจออะไรขยับแล้วครับข้างล่างนั่นเห็นหรือเปล่าเอ่ย ข้างล่างจะมีนี่ ตรงนี้ครับ จะมีโพรงอยู่ นี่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  มีหนอนอยู่นี้ตัวหนึ่ง นิดเดียว นิดเดียว จะได้แล้ว จะได้แล้ว น่า ออกมาแล้วครับ อันนี้เป็นด้วงคีมฟันเลื่อยอาเจของผมนะครับ มา ตัวใหญ่ใช่เล่นเลย หนอนอาจจะงง เอ๊ะ อะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็โผล่มามีไฟ เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักหนอนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มา ตาชั่งเรียบร้อย พยายามหลีกเลี่ยงการจับหนอนโดยตรงให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิของมือเรากับอุณหภูมิของหนอนเขาต่างกันเยอะ เดี๋ยวทำให้เราไม่สบายตัว ตัวนี้น้ำหนักก็โอเคครับ ประมาณ 15 กรัมก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรมากนะครับ 15 กรัม 16 กรัม โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะย้ายเจ้าหนอนตัวนี้ลงไปกระปุกใหม่นะครับ นี่คือกระปุกใหม่ที่เราเตรียมไว้มา นี่ มีเชื้อเห็ดอยู่ จริงๆเราควรจะ เช็ดช้อนพวกนี้ด้วยแอลกอฮอล์นะครับ แต่ผมขี้เกียจ ก็เลยทำแบบลวกๆไปหน่อย จริงๆควรแอลกอฮอล์นะ ไม่งั้นเชื้อเห็ดอาจจะติดเชื้อได้ แล้วอาจจะเสียเชื้อเห็ดไปทั้งกระปุกเลยก็ได้มา ผมใช้ด้ามช้อนในการเจาะรูไปนิดนึง นี่ ให้หนอนเดินทาง ให้หนอนเดินง่ายๆ เจาะรูอย่างนี้ อย่างนี้มา นี่ครับ แล้วก็ทำการ นี่ย้ายหนอนมา ย้ายหนอนจากตรงนี้มา ลงมาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวหนอนเขาก็จะเดินตามรู เขาก็จะขุดตามรูนี้ไปครับ แล้วลงไปถึงใต้กระปุกเอง เหมือนเขา กระปุกนี้อาจจะอยู่ไม่นาน ไม่แน่อาจจะเดือนหนึ่ง แล้วเดือนหน้าผมอาจจะต้องเปลี่ยนอีก พอดีไซส์หนอนใหญ่ขึ้น น้ำหนัก 16 กรัมใน 2 เดือนก็ถือว่าโอเคครับสำหรับผม ครั้งแรกที่เห็นมันยังเป็น L2 อยู่เลย ตอนนี้เป็น L3 เรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างจะใหญ่ด้วย ลุ้นกันอีกทีครับว่าพอออกมาแล้วจะเป็นยังไง แล้วก็ให้เขาเดินลงไปต่อนะครับ
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้สำหรับการย้ายเปลี่ยนกระปุกหนอนจากกระปุกเดิมไปอีกกระปุกหนึ่งเป็นไงครับเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ผมแน่ใจว่าเพื่อนทุกคนทำได้แน่นอน ลองทำดูครับเพื่อนๆ ไม่ยากครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อนะครับ ว่าคลิปต่อไปผมจะทำอะไรให้ดูอีกนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ